สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Shop at Home ค่ะฉลองครบรอบ
ฉลองครบรอบ 2 ป
2 ปี อียู่กับฝนทวันพันธ์บวรพิชยาสันค่ะ
และโน้ตพนิดาชื่นศิลป์ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมค่ะ เราครบรอบ 2 ปีนะคะ
จะบอกว่าตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะกระแสตอบรับจากคุณผู้ชมของเรานี่เหนียวแน่น โอ้โห น่ารักมากๆเลยด้วยค่ะคุณฝนค่ะ
และที่สำคัญนะคะปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ครบรอบ 1 ปีเนี่ยเราก็มีของขวัญของรางวัลพิเศษ มอบให้กับคุณผู้ชมไปแล้ว อย่ากระนั้นเลยเนี่ยวันนี้ครบรอบ 2 ปีค่ะ เราก็มีของขวัญของรางวัลพิเศษส่งตรงถึงคุณผู้ชมอย่างแน่นอน อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าวันนี้เรามีอะไรนะคะ รับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือได้ว่าเป็น best seller นะคะ ประจำ Shop at Home เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นตามคนสวยมาดูเลยค่ะ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอ๊จะเป็นอะไรดีเอ่ย นี่เลย ว้าวนี่นะคะก็คือกระทะ
ว้าว
Happy Call Diamond Frying Pan นั่นเอง
คุณสมบัติพิเศษนะคะของกระทะนี่ที่อยู่ด้านหน้าของเราสองคนนี่ด้านนี้เลยนะคะ จะบอกด้านในคุณฝนขา
ค่ะ นี
จะบอกว่าเคลือบด้วยผงเพชรนะคะทั้งหมดถึง
่ ค่ะ
5 ชั้นด้วยกัน
แน่นอนนะคะ เพราะว่าพอมีผงเพชรเคลือบแล้วเนี่ยนะคะ ถึง 5 ชั้นเนี่ย รับรองว่าในเรื่องของความคงทนนั้น โอ้โห เหนียวแน่นจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วและที่สำคัญเวลาทำกับข้าวหรือประกอบอาหารนี้อาหารจะไม่ติดกระทะด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่จะบอกว่า2ใบนี้ยังไม่พอค่ะคุณฝน
แน่นอนยังไม่พอยังไม่จุใจไหนๆครบรอบ 2 ปีทั้งทีนะคะเรามอบมาให้อีก
ค่ะ
1 ชิ้นนะคะเป็นนี่เลยค่ะ
ว้า ว
เป็นหม้อ
โอ้โห
Happy Call สำหรับคนที่ชอบหม้อตัวจริงนี่ แล้วก็คุณสมบัติเด่นนะคะ
ค่ะ
นอกจากที่จะเคลือบผงเพชรถึง 5 ชั้นแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีคุณสมบัติพิเศษของฝาหม้อด้วยนี่ฝาหม้อนี้นะคะกันน้ำล้น
นี่ กันน้ำล้นได้ด้วย
ถูกต้องนะคะ พอเราต้มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
น้ำมันจะพวยพุ่งใช่ไหมมันจะไม่ล้น แล้วก็ที่สำคัญ่ในขณะที่เราต้มอะไรก็แล้วแต่รอเวลาเรายังไม่ปิดฝาใช่ไหมคุณผู้ชมคะนี่ตั้งได้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่านะคะ
ใช ค่ะ
ผู้โชคดีวันนี้เป็นใครเอ่ย
ค่ะ ตามโน้ตมาเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปคุณผู้ชมไปมอบโชคกันเลยด้านนี้ค่ะ นี่ตื่นเต้นแทนคุณผู้ชมค่ะคุณฝน ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ได้แล้วค่ะคุณฝนค่ะ
ว้า
มาแล้
ว
ว
หรือว่าผู้โชคดีจะเป็นเรา ไม่ใช
นี่ <laughs> ไม่ได้นี้สงวนสิทธิ์เอาไว้สำหรับคุณผู้ชมอย่างเดียวนี
่ เอาล่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น่แทนแทนแทนและผู้โชคดีมาแล้วค่ะ ก็คือคุณสมจิตประทุมมณีจากจังหวัดระยอง
เย้ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่านะคะว่าผู้โชคดีคนนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไง และแถมมีผู้ที่จะไปมอบโชคให้เรานะคะ หล่อเหลาเอาการมากเลยทีเดียวคุณโน้ต
จะหล่อขนาดไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับมาจังหวัดระยองทั้งทีครับก็ถือโอกาสแวะเที่ยวที่ตลาดเกาะกลอยเลยนะครับกับภารกิจตามหาผู้โชคดีได้รับรางวัลจาก Shop at Home ฉลองครบรอบ 2 ปี ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่โสภาประสิทธิ์แพทย์ใช่ไหมครับตัวจริงเสียงจริงด้วยเป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้นะฮะขอหลักฐานยืนยันหน่อยครับว่าคุณพี่โสภาจริงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงด้วย
เป็นผู้โชคดีกับ Shop at Home นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับคุณโสภาประสิทธิ์แพทย์อยู่จังหวัดระยองตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้ทราบหรือเปล่าครับว่าเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลจาก Shop at Home ครับ
อ๋อ ไม่ทราบเลยค่ะ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์ส่งตรงถึงบ้านเลยครับต้องถามก่อนครับว่าได้สั่งซื้อสินค้าอะไรไปบ้างครับ
เมื่อปีที่แล้วซื้อน้ำมันรำข้าวล็อตหนึ่งนะคะ แล้วก็ปีนี้ซื้อแม็กซี่แคร์อีกล็อตหนึ่งค่ะ แล้วช่วงนี้สั่ง Spin and Go แต่ยังไม่ได้นะคะ
สั่งหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมครับวันนี้ไม่ต้องซื้อครับผมนำมาแจกให้ฟรีเลยครับทราบมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ทราบค่ะ
วันนี้ผมมอบให้เลยครับกับชุดกระทะจาก Happy Call นะฮะมอบให้เลยครับ1ชุดแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นผู้โชคดีฉลองครบรอบ2ปีจาก Shop at Home ครับ สุดท้ายนี้อยากให้พี่โสภาฝากอวยพรให้กับ Shop at Home หน่อยครับ
อ๋อ ขอให้ Shop at Home ขายของดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้กลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
ว้าวว้าวดีใจจังเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณสมจิตด้วยนะคะ ที่เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้จาก Shop at Home ค่ะ
ใช่แล้วได้รับไปเลยนะคะสำหรับเซ็ตกระทะ Happy Call ค่ะ และขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับสถานีช้อปปิ้งตลอด 24 ชั่วโมงกับ Shop at Home ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ขอให้ Shop at Home นะคะ อยู่คู่คุณผู้ชมอย่างคะแบบนี้นะคะ ตลอดไปทุกๆ ปีทุกๆ ปีนะคะ พร้อมกับพบเรื่องราวดีๆ แล้วก็สิ่งพิเศษที่จะนำมาเสนอคุณผู้ชมตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันว่าผู้โชคดีคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ